3 นาทีกับ doctorwe.com สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆนักลงทุน พบกับรายการ 3 นาทีกับ doctorwe.com ได้ทุกวันหลังเวลา 2 ทุ่ม ก่อนอื่นขอประชาสัมพันธ์ วิทยาลัยนวัตกรรมสังคม มหาวิทยาลัยรังสิตได้เปิดโครงการกลยุทธ์การบริหารเงินลงทุนให้ได้ผลตอบแทนดีที่สุด รุ่นที่ 2 หลักสูตรนี้เหมาะมากกับเพื่อนๆที่เป็นนักลงทุนและต้องการให้ได้ผลตอบแทนดีที่สุด โดยเราจะเรียนกันทุกวันเสาร์ เริ่มวันเสาร์ที่ 28 กันยายนนี้ สนใจติดต่อได้ที่คุณก้อย 081-173-9000 มาดูกันสักนิดครับว่าวิทยากรที่จะมีอยู่ในการหลักสูตรการอบรมการลงทุนครั้งนี้มีใครบ้าง ท่านแรกคือคุณกรณ์ จาติกวณิช อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ซึ่งจะมาคุยให้เราฟังเกี่ยวกับเรื่องทิศทางการลงทุนทั้งในปีนี้และปีหน้า ท่านถัดมานะครับคือดร.สมจินต์ ศรไพศาล ดร.สมจินต์เป็นนายกสมาคมจัดการการลงทุนและเป็นกรรมการผู้จัดการ บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนทหารไทย ไปดูกันว่าดร.สมจินต์มีมุมมองในเรื่องของการจัดการการจัดพอร์ตโฟลิโอจะต้องมีเงินเท่าไหร่จะต้องลงทุนหุ้นเท่าไหร่จะต้องมีทองคำเท่าไหร่ไปดูกันว่าเขาจัดพอร์ตกันอย่างไรถึงประสบความสำเร็จ ท่านถัดมาคือคุณฐิภา นววัฒนทรัพย์ คุณฐิภาเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัท YLG Bullion and Future จำกัด เราจะไปเรียนกันครับว่าการลงทุนในทองคำมีความสำคัญมากน้อยขนาดไหน และยังเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ในการลงทุน ท่านถัดมาเป็นผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายวิจัยบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสจำกัดมหาชน คุณเทิดศักดิ์ ทวีธีระธรรม อาจกล่าวได้ว่าคุณเทิดศักดิ์เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านหุ้นในหมวดอสังหาริมทรัพย์เป็นอย่างมาก โอกาสที่จะได้เรียนรู้ว่าเรา อสังหาริมทรัพย์ในเมืองไทยจะไปทิศทางใดเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากครับ วันนี้ เราจะไปฟังคุณเทิดศักดิ์ ทวีธีระธรรม ท่านจะมาคุยให้เราฟังเกี่ยวกับเรื่องของเทคนิคการลงทุนในหุ้นอสังหา ซึ่งได้บรรยายในการอบรมโครงการ CSI รุ่นที่ 1 เชิญฟังได้เลยครับ
ครับสวัสดีครับ อาจารย์พูดผม ถึงโลกเลยนะฮะ <laughs> ขออนุญาตยืนบรรยายแล้วกันนะครับ จริงๆตัวอสังหาริมทรัพย์เนี่ย ถ้ามองไปแล้วถามว่ายากไหมผมคิดว่า ไม่ได้ยากอะไรหรอกนะครับเพียงแต่ว่ามันมีคลิกแค่นิดเดียวแค่นั้นเองที่ดูแล้วมันต่างกับการวิเคราะห์อุตสาหกรรมประเภทอื่นนะครับหรือว่าหุ้นประเภทอื่นนะครับแล้วอีกส่วนนึงก็คือว่าตัวหุ้นอสังหาริมทรัพย์ในตลาดหลักทรัพย์บ้านเราเนี่ยนะครับมันมีอยู่ประมาณสัก 60-70 ตัว นะครับแต่ 60-70 ตัวตรงนี้เนี่ยมันแยกออกเป็นประมาณสัก 3-4 กลุ่มอุตสาหกรรมย่อยนะครับก็มีพัฒนาที่อยู่อาศัยนะครับมีนิคมอุตสาหกรรมมีรับเหมาก่อสร้างนะครับแล้วก็มีพวกพัฒนาเพื่อเช่านะครับแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยเป็นกลุ่มทางด้าน property fund นะครับแต่ property fund ตอนนี้เนี่ยเหมือนกับดังแล้วแยกวงออกไปนะครับก็ไปมี index ไปตั้งกลุ่มอุตสาหกรรมใหม่ของเขาเองนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยผมคงคุย ประมาณสัก4ส่วนตรงนี้นะครับแต่ว่าส่วนที่ให้น้ำหนักมากที่สุดเนี่ยก็คือส่วนนี้พัฒนาที่อยู่อาศัยเพราะว่าในบรรดาทั้งหมดเนี่ยนะครับหุ้นในกลุ่มพัฒนาที่อยู่อาศัยเนี่ยประมาณสัก30กว่าบริษัทเกือบ40บริษัท นะครับซึ่งมันกระจุกอยู่ตรงนี้แล้วส่วนใหญ่เวลาคนพูดถึงอสังหาก็มักจะหมายถึงกลุ่มพัฒนาที่อยู่อาศัยเป็นหลักนะครับทีนี้มาเริ่มกันเลยดีกว่า นะครับ ผมเชื่อว่าทุกคน นะครับถ้าเป็นคลาสอื่นเนี่ยผมจะถามว่าใครเคยมีประสบการณ์ในการซื้อบ้านบ้างนะครับคอร์สนี้ต้องถามใหม่นะครับใครเคยซื้อบ้านหลังที่2ที่3บ้างแล้วครับ <laughs> หลังแรกคงมีอยู่แล้วแน่นอนนะครับคือถ้าจะเข้าใจอุตสาหกรรมนี้ให้ดีเนี่ยมันจะต้องโฟกัสไปถึง process หรือว่าขั้นตอนในการที่จะทำ transaction ในการซื้อขายบ้านนะครับปกติบ้านที่ซื้อขายในตลาดเนี่ยมันก็มีอยู่ประมาณสัก4แบบ นะครับ เดี๋ยวสมัยนี้เนี่ยแบบที่4อาจจะไม่ค่อยมีละนะครับอันแรกเนี่ยเป็นบ้านประเภทสั่งสร้างสั่งสร้างไงครับก็คือว่าเดินเข้าไปในโปรเจกต์ ยังไม่ได้มีการก่อสร้างอะไรเลยเต็มที่ก็มีบ้านตัวอย่างนะครับเขาก็จะแบ่งแปลงอะไรให้เรียบร้อยไว้เลยนะครับแล้วก็แปลงหมายเลขนู้นหมายเลขนี้ นะครับชอบแปลงไหนทำเลไหนบ้านแบบไหนก็ไปเลือกเสร็จปุ๊บก็ทำสัญญาจองนะครับจองเสร็จก็ทำสัญญาจะซื้อจะขายนะครับแล้วก็ผ่อนดาวไปนะครับจนกว่าบ้านจะเสร็จ ถ้าสร้าง8เดือนนะครับก็ผ่อนดาวกัน8เดือน นะครับครบ8เดือนปุ๊บจ่ายเงินส่วนที่เหลือ แล้วก็โอนบ้านไป นะครับอันนี้คือบ้านสั่งสร้างอันที่2สร้างก่อนขายแบบเนี้ย ลวดลายเยอะที่สุด เพราะว่าอะไรครับผมต่อเข็มไป3ต้นผมสร้างก่อนขายได้ยัง ผมสร้างก่อนขายแล้วนะ ผมทำเกือบเสร็จแล้วเหลือแค่ต่อปลั๊กไฟ3 2 2 3ตัว อันนี้ก็สร้างก่อนขายถูกไหมครับเพราะฉะนั้นสร้างก่อนขายเนี่ย มันมีความหลากหลายค่อนข้างจะมากนะครับเพราะฉะนั้นเวลาดู developer บอกว่าพัฒนาโครงการแบบสร้างก่อนขายเนี่ยต้องถามว่า สร้างไปถึงไหนแล้วขายมันสำคัญยังไงนะครับมันสำคัญตรงที่ว่าปกติแล้วเนี่ยอสังหาริมทรัพย์ประเภทที่อยู่อาศัยเนี่ยนะครับเงินก้อนใหญ่ที่สุดที่ผู้ประกอบการได้รับคือเมื่อไหร่ครับ ตอนที่โอน ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณเพิ่งสอกเข็มไป2ต้น เราก็คงพอคาดได้ว่าเงินก้อนใหญ่ที่ได้รับมันก็น่าจะมาในอีก6เดือน หรือว่า7เดือน แต่แค่เหลือปลั๊กแค่3ตัว แล้วก็ห่อพลาสติก อันนั้นก็อาจจะแค่เดือนเดียวหรือ2เดือนแค่นั้นเองถูกไหมครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันทำให้เราใช้ในการคาดหมายว่า กระแสเงินสด ที่จะเข้ามาที่กิจการเนี่ยจะเข้ามาเมื่อไหร่ยังไงบ้างนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยในเมื่อมันหลากหลายนะครับก็ต้องดูว่าจุดที่มีการขายนะครับหรือโดยนโยบายที่เขาจะขายแล้วเนี่ย เขาขายบ้านเมื่อมีการก่อสร้างไปแล้วมากน้อยแค่ไหน นะครับอันที่3บ้านพร้อมอยู่นะครับจริงๆตรงนี้เนี่ยมันเป็นเทรนด์นะครับที่มาหลังจากเกิดวิกฤตการเงินปี 40 นะครับช่วงก่อนปี 40 เนี่ยฟองสบู่มันแรงมากๆนะครับจนถึงขั้นที่ว่าบ้านอย่างแลนด์เฮาส์ตอนนั้นไม่มีคอนโดนะฮะ มีแต่บ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์ นะครับเชื่อไหมครับว่าไซส์หนึ่งผมจำแม่นเลยที่วัชรพล คนไปเข้าคิวรอตั้งแต่ตี 4เพื่อที่จะจองบ้าน แล้วยังไม่ได้สร้างด้วยนะครับบ้านเดี่ยวนะฮะไม่ใช่คอนโด นะครับอารมณ์เหมือนคอนโดตอนนี้เลยใช่ไหมฮะ บางที่มีการเปิดโรงแรมให้เข้าไปนอนรอก่อนจอง1คืนด้วยซ้ำไปเพื่อจะเข้าคิวกัน นะครับเพราะฉะนั้นตอนนั้นเนี่ยเกิดเหตุแบบนั้นขึ้นมานะครับแล้วทุกราย ที่เป็นรายกลางรายเล็กเนี่ยไม่มีรายไหนที่สร้างเสร็จก่อน แล้วค่อยทำหรอกถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นตรงนั้นเนี่ย เวลาเกิดปัญหาขึ้นมาทีหนึ่งเนี่ยมันก็เลยเกิดปัญหาประเภทซื้อบ้านแล้วไม่ได้บ้าน แลนด์เฮาส์ก็เลยจับประเด็นนี้นะครับแล้วก็เริ่มออกบ้านแบบพร้อมอยู่ห่อพลาสติกเรียบร้อยเลยครั้งแรกเนี่ย เดือนเมษา ปี 43 นะครับเป็นล็อตแรกที่ออกมานะครับเป็นบ้านพร้อมอยู่นะครับเหตุผลครั้งแรกตอนออกบ้านพร้อมอยู่เนี่ยมันเป็นเหตุผลทางการตลาดจำโฆษณาได้ไหมครับอาจจะเคยแว่วๆอยู่ในหู ซื้อบ้าน ไม่เห็นบ้านไม่ได้สัมผัสบ้าน อย่าซื้อ ถูกไหมครับ เขาเอายกตัวอย่างเช่นโอเคซื้อของเล่นซื้อนาฬิกาซื้อต่างๆเนี่ยคุณได้สัมผัสเรียบร้อยหมดเลยแล้วบ้านราคาแพงกว่าตั้งเยอะ นะครับเพราะฉะนั้นก็เลยใช้ตรงนี้เป็นกลยุทธ์ทางการตลาด นะครับถามว่าตอนนี้เนี่ย วัตถุประสงค์ที่ทำบ้านพร้อมอยู่เนี่ย ใช้ด้วยเหตุผลทางการตลาดหรือเปล่า ไม่ใช่แล้วมันเป็นเหตุผลทางด้านการผลิต นะครับเพราะว่าอะไรครับเวลาทำพวกบ้านพร้อมอยู่เนี่ย สิ่งหนึ่งที่รู้แน่ๆเลยก็คือว่า ต้นทุนเท่าไหร่ ถูกไหมครับพอบ้านผมเสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว cost เท่าไหร่ อันนั้นก็คือรับแน่นอนนะครับก็สามารถที่จะ mark up ราคาไป นะครับว่าจะขายแล้วมีกำไรกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์ก็ mark up ขึ้นไปนะครับแล้วอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่ามันช่วยลดความจู้จี้จุกจิกได้เยอะนะครับอย่างซื้อบ้าน เข้าไปหลังหนึ่งนะครับถ้าเป็นบ้านสั่งสร้างกว่าเราจะโอนเราทำไงครับ ระดม กำลังพลที่มีทั้งหมดในครอบครัว แบ่งไปดูคนละห้อง กระเบื้องร้าวไหม ที่ติดอะไรปลั๊กไฟเรียบร้อยไหมหรือว่ามีรอยรั่วมีรอยอะไรไหมนะครับอยากจะปรับตรงนู้นแต่งตรงนี้แล้วกว่าจะได้โอนเนี่ยผู้ประกอบการ กำหนดไม่ได้เลยนะครับว่าจะโอนเมื่อไหร่จะทำอะไรยังไงนะครับแต่ถ้าเป็นบ้านพร้อมอยู่เนี่ย สร้างเสร็จปุ๊บเขาห่อพลาสติกแล้วก็สร้างแล้วก็ขายตามสภาพตรงนั้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นเงื่อนไขการซื้อคือว่าเข้าไปซื้อทำสัญญาจองนะครับเสร็จปุ๊บเนี่ย ก็ทำสัญญาจะซื้อจะขายทันที นะครับแล้วก็ผู้ซื้อถ้าจะกู้แบงก์ ก็ไปทำสัญญากู้แบงก์มานะครับภายใน1เดือน นะครับหรือถ้าแบงก์ approve เร็วกว่านั้นก็โอนเลย นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องกำหนดการโอนอะไรต่างๆเนี่ยเขา fix ได้นะครับตามกำหนดการเลยไม่ต้องเป็นอะไรที่มานั่งรอว่าเอ๊ะเดี๋ยวลูกค้าจะต้องมาแก้ไขมาปรับปรุงอะไรนะครับต้นทุนก็รู้แน่นอนแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเหตุผลในการพัฒนาพวกโครงการ พร้อมอยู่เนี่ยหลังๆมันไม่ได้เป็นเรื่องการตลาดละนะครับมันเป็นเรื่องของการควบคุมเรื่อง production นะครับแล้วถามว่าตอนล็อตแรกๆที่ Land and House ออกมาเนี่ยมีใคร copy ได้ไหม ไม่มีทางนะครับถ้าเป็นแบบบ้านนะครับออกมาตอนนี้นะครับอีกเดือนหนึ่งชาวบ้านก็มีเหมือนกันหมดละแต่ถ้าทำบ้านพร้อมอยู่คนที่ copy ได้ต้องทำยังไงครับ มันต้องมี cash flow มันต้องมีเงินสด อยู่ในมือถ้าไม่มีใครกล้าไปสร้างบ้านต้องใส่เงินเข้าไปอยู่ในสต็อก นะครับต่อพอทำมาระดับหนึ่งแล้วปุ๊บเนี่ยสต็อกที่มีเนี่ยพอมันเริ่มหมุนครบ cycle ของมันมันก็เป็นอะไรที่ต่อเนื่องไปได้เรื่อยๆละ นะครับเพราะฉะนั้นตอนนั้นออกมาเนี่ยเขาก็กินตลาดขาดไปเลย นะครับอันนี้ก็เป็นที่มาที่ไปนะครับของบ้านพร้อมอยู่นะครับก็แปลว่าถ้าซื้อบ้านพร้อมอยู่เนี่ย ผมอาจจะถูกโอนภายใน1เดือน นะครับหรือถ้าเร็วกว่านั้นอาจจะภายใน2อาทิตย์ก็ได้นะครับถ้าเครดิตผู้ซื้อดีจริงๆถูกไหมครับอีกอันนึงนะครับคือบ้านประเภทที่ แยกกันทำสัญญา นะครับเข้าไปซื้อปุ๊บนะครับภายในเดือน2เดือนเนี่ยเขาจับเราโอนที่ดินเปล่าก่อนเลย นะครับหลังจากนั้นทำสัญญา รับจ้างสร้างบ้าน นะครับแล้วก็เก็บเงินตามความคืบหน้าของงานก่อสร้างนะครับทีนี้ผู้ซื้อทำยังไงนะครับผู้ซื้อพอไปซื้อตั้งแต่ต้นปุ๊บสมมติบ้านราคา5ล้านรวมที่ดินด้วยนะครับอาจจะแยกเป็นที่ดินประมาณสัก2ล้าน นะครับ ค่าบ้านประมาณ3ล้านนะครับเวลาไปขอกู้แบงค์ นะครับต้องทำวงเงินกู้ทั้งหมดเลย5ล้านบาทสมมุติกู้ 100% นะครับพอโอนที่ดินปุ๊บ นะครับ ผู้ซื้อผู้ขายนะครับก็จะมาเบิกเงินจากแบงค์ไป2ล้าน นะครับเราก็เป็นหนี้ทันทีถูกไหมครับ2ล้านบาทเพราะเบิกจ่ายไปแล้วนะครับพองานก่อสร้างนะครับต้นทุนประมาณ3ล้านใช่ไหมครับคืบหน้าไป 10% เขาก็เบิกเงินแบงก์ไป 300,000 นะครับแล้วก็เพิ่มขึ้นไปเรื่อยตามความคืบหน้าของงาน พองานเสร็จก็ เขาก็เบิกเงินครบเราก็เป็นหนี้โดยสมบูรณ์แบบ5ล้านบาท นะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการแบบนี้เพราะฉะนั้นถ้าดู concept แบบนี้นะครับ บ้านประเภทที่3กับบ้านประเภทที่4เนี่ย ถ้ามันเกิดขึ้นในโครงการเดียวกันเลย แบบบ้านเหมือนกันทุกอย่างนะครับถามว่าใครควรจะขายราคาถูกกว่า แบบที่4ถูกไหมครับเพราะว่าอะไรครับถ้ามองเหตุผลทางการเงินนะฮะ ถ้าแบบที่3เนี่ย ต้นทุนค่าก่อสร้างต้นทุนทางการเงินระหว่างการก่อสร้างเนี่ยใครเป็นผู้รับฮะ developer ถูกไหมครับ แต่ถ้าแบบนี้ล่ะ ผู้ซื้อเป็นผู้รับภาระทางการเงินทั้งหมดเลยถูกไหมครับ developer อาจจะไม่ต้องมี ทุนเท่าไหร่เราไม่ต้องมีกระแสเงินสดมากเท่าไหร่ นะครับเพราะว่า ซื้อที่ดินมานะครับอาจจะเป็นล็อตแรกก็กู้แบงก์มาก่อนนะครับพอขายที่ดินได้โอนเสร็จปุ๊บก็ได้เงินมาละ ก็ไปคืนแบงก์ ถูกไหมครับแล้วค่าก่อสร้างเขาก็ไม่ต้อง advance อะไรนะครับก็ เบิกตามความคืบหน้าเราเป็นหนี้เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆถูกไหมครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็น ที่มาที่ไปที่มันมีความแตกต่างกันนะครับทีนี้